ครับวันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับวิธีการดูรุ่นของโทรศัพท์ Android นะครับ ว่าเราจะมีวิธีการดูรุ่นโทรศัพท์ยังไงนะครับ เพื่อจะสามารถซื้อ accessory หรืออุปกรณ์ที่ใช้กับโทรศัพท์ได้อย่างถูกต้องครับ ครับขั้นแรกก็ไปที่เอาโทรศัพท์มาครับ ไปที่หน้าจอก่อนนะครับ เปิดหน้าจอขึ้นมา หลังจากนั้นก็ไปที่การตั้งค่านะครับ พอขึ้นการตั้งค่าเสร็จปุ๊บเราไปไหนต่อครับ เราก็เข้าไปตรงเกี่ยวกับโทรศัพท์ครับผม สังเกตไหมครับ เราดูตรงหมายเลขรุ่นนะครับ อันนี้จะขึ้นเป็น เอส เอ็ม เอ็น เก้า ห้า ศูนย์ เอฟ เห็นไหมครับ พอได้เลขรุ่นมาปุ๊บเนี่ย มันจะยังบอกไม่ได้ครับ เพราะเวลาที่เราจะสังเกตไหมครับว่า Android เวลาที่ อย่างเช่นรุ่นนี้เป็น Note แปด ใช่ไหมครับ แต่จะเขียนเป็น เอส เอ็ม เอ็น เก้า ห้า ศูนย์ เอฟ แล้วก็นี่แหละ เอส เอ็ม เอ็น เก้า ห้า ศูนย์ เอฟ เนี่ย ไป search ในเว็บไซต์หรือในอินเทอร์เน็ตใน Google ก็ได้ครับ เราก็จะได้เป็นชื่อรุ่นมาครับ ครับ อันนี้พอหลังจากเราได้หมายเลขรุ่นมานะครับ เราก็เอาไป search ใน Google ครับ นี่ครับ เอส เอ็ม เอ็น เก้า ห้า ศูนย์ เอฟ เสร็จใช่ไหมครับ ก็กดค้นหาดูครับ เห็นไหมครับ ขึ้นมาไปตรงคำว่า Note แปด ครับ แค่นี้เองครับ เราก็รู้แล้วว่า อ๋อ ไอ้รุ่นเนี้ยของ Samsung ก็คือรุ่น Note แปด นั่นเองครับผม ครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูอีกเครื่องนะครับ ว่าเราใช้วิธีการนี้จะได้ไหมนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เข้าไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็เข้ามาตรงเกี่ยวกับโทรศัพท์ครับผม ก็อันนี้ก็เป็นอีกเครื่องหนึ่งนะครับ เราอยากทราบว่าหมายเลขรุ่นเป็นอะไรนะครับ เราก็นี่ครับ เข้าไปตรงการตั้งค่า แล้วก็เข้าไปตรงดูตรงหมายเลขรุ่นครับ อันนี้จะเขียนว่า เอส เอ็ม เอ็น เก้า ห้า ศูนย์ เอฟ นะครับ ครับ อันนี้ผมก็เอาเลขหมายเลขรุ่นนะครับ มาใส่เป็น เอส เอ็ม เอ็น เก้า ห้า สาม เอฟ นะครับ แล้วก็กดค้นหาครับใน Google ครับ ดูเขาจะออกไงครับ เห็นไหมครับ ขึ้นมาเห็นไหมครับ ก็จะขึ้นรายละเอียดขึ้นมาครับ อย่าง เอส เอ็ม เอ็น เก้า ศูนย์ เอฟ ดี เอส นะครับ เห็นไหมครับ มันจะเขียนบอกรายละเอียดเห็นไหมเป็น Note เอฟ อี อย่างเงี้ย เราเข้าไปตรงนี้ก็ได้ครับ เข้าไปตรงอย่างสมมุติผมเข้าไปตรงนี้ดู นี่ครับ มันก็จะบอกรายละเอียดของชื่อรุ่นมานะครับ อันนี้อยู่ในของเห็นไหมครับ N เก้า ห้า สาม เอฟ เห็นไหมครับ มันจะบอกมาก็คือเป็นรุ่น Note เป็น อ่า อันนี้เป็น เป็นซีรีส์มันครับ ว่าเป็น Galaxy Note เอฟ อี ครับผม ครับ จะเห็นแล้วนะครับว่าการเช็ครุ่นโทรศัพท์ Android นะครับ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ ก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆไปร้านโทรศัพท์มือถือ ก็ถ้าหากไม่รู้ว่าจะเช็ครุ่นยังไงนะครับ กดดูคลิปผมได้เลยครับ คลิปผมมีคำตอบให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่ไม่ทราบว่าเราใช้ Android รุ่นอะไรนะครับ ก็ถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ